อลังการมากเลยนะครับ ส่วนนี้ก็หอพระทองคำครับ ไปเข้าไปรับชมกัน มวนใจแต่เรา แค่แก้วมาเงิน มวนใจแต่แล้ว เดี๋ยวเข้าไปชม หอพระทองคำก่อนนะครับ อลังการมากเลย นี่ครับ อลังการมากเลย เมื่อสี่ห้าปีที่แล้วลุงแดงมาเนี่ย ก็ยังไม่ได้เดินเข้ามา ข้างในนะครับ เพราะว่า รีบ ผ่านมาแล้วก็รีบเดินทางต่อครับ แต่วันนี้ตั้งใจมาครับ อือดูครับ ตอนนี้กำลัง ก็มีการก่อสร้างต่อเติม อนุบำรุง ภายในวัดครับ อืม นี่ครับ สุดยอดเลยครับ อลังการมากเลย พระพุทองคำพันปีเนี่ย เห็นไหมครับ สาธุสาธุสาธุ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย